กีตาร์ ขอเพลงหน่อย
อะไรอะ
เพลงอะไรเดีย กาละครั้งหนึ่งเลย
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ
ปะค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปร้องเพลงที่ศูนย์หนังสือจุฬากันค่ะ แต่ก่อนไปเราก็ขอซื้อน้ำ Amwel Plus เติมพลังก่อนค่ะ ก็จัดมาเลย สอง ขวดคนละขวดกับโซดา วันนี้ออกจากบ้านแต่เช้าเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราแวะซื้อกาแฟให้พ่อก่อนนะคะ
ไปสั่งกาแฟให้ป๊าป๊ากัน
ตอนนี้ก็สั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้บิลมาแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรอก่อนนะคะ ระหว่างนั่งรอเราก็ดื่ม Amwel Plus รอเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้กาแฟแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปกัน เราก็มาถึงศูนย์หนังสือจุฬาแล้วค่ะ ก็เอา Amwel Plus มาให้โซดาเลยคนละขวด แต่ก่อนร้องเพลงก็ขอเติมพลังด้วยการกินข้าวก่อนแล้วกัน แต่กีตาร์กินข้าวมาแล้วก็เลยนั่งรอโซดาค่ะ เสร็จแล้วงั้นไปฟังเพลงกัน หลังจากที่ร้องเพลงเสร็จเราก็ไปเดินเล่นที่สยามสแควร์กันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็น คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน เราเดินเล่นมาได้สักพักหนึ่ง ก็เริ่มมีคนงองแงแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
As you the only one for me. You're not friends, but me, but with the biggest smile.